ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมปังปังเว้ยเฮ้ย เกมปังปังวันนี้อยู่ที่สล็อตเหมือนเดิม ไอ้เฮียนี่อยู่ที่เกมนี้เลยสัตว์ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ไอ้เฮียตารางการจ่ายเป็นดังนี้ คนไทยอ่านหนังสือแค่2บรรทัดแหละสัตว์พวกมึงไปหาอ่านเขาเองแล้วกัน ไปปรับ bet ก่อน bet 12นี่กี่ลายเอา60 บาทเลยสัตว์ ไปเรื่อยๆ อยากรวย add มาเลยที่ @88 YouTube กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดถูกใจให้กูด้วย กูจะได้มีกำลังใจเฮียจะได้รีวิวให้พวกมึงดู 45 บาทไอ้สัตว์ ไอ้เฮียไอ้หน้าหี ไอ้ลุงโทนี่หน้าหี ไม่ได้ด่าพวกมึงนะ กูด่าลุงโทนี่ ใครอยากรวย add มาเลยที่ @88 YouTube นะพวกมึง add ก่อนรวยก่อนไอ้สัตว์ ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างยังไม่มาเลย มา3ตัวมาทำไม ช้างเย็ดไอ้สัตว์เมื่อไหร่จะมา ถ้าช้างมาเยอะกูว่าแตกแน่นอน เอกลักษณ์ของมันอยู่ที่ช้าง ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ม้าลายก็มียีราฟก็มีสัตว์ ไม่ใช่มีแค่ช้าง ช้างเย็ดไง ช้างเย็ดนั่นไงรางวัลใจไอ้เหี้ยวิ่งไป เท่าไหร่300 กว่าแล้ว เอา วิ่งไปอย่าหยุดนะไอ้สัตว์ เดี๋ยวถีบหน้าให้ ถ้ามึงหยุดอ่ะไป ไอ้เหี้ยมันจะวิ่งหยุดเมื่อไหร่วะเนี่ย กูไม่อยากรอแล้วไอ้สัตว์ อยากเสียตังค์แต่เสือกได้ตังค์ 5,400 เหี้ยเป็นไงฝากไปด้วยเกมนี้สัตว์ช้างส่ายหัวเลยใครอยากรวย add ไปเลยที่ @88 YouTube นะพวกมึง แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กูด้วยเย็ดเค